เอา มาแต่ใส่ครับโอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอา มาแล้วครับ มาแล้วครับ กินตอนใดบ่รู้ครับ ตาย เขาป้าครับเขาป้า ป้าครับเขาป้า โอ้ย โอ้นกเขาใหญ่ครับนกเขาใหญ่
Coming like a Hellcat.
ครับกะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆและกับท่านผู้ชมสุภูทุกคนนะครับสบายดีครับพี่น้องสปป.ลาวมื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับคลิปวิดีโอของสายฟ้าฟิชชิ่งคือเก่ามื้อนี้กะพามาจอบเบิ่งไม้คล้องไม้โรงแรมร้างนะครับที่เคยมาสองเทื่อนะครับไม้คล้องไอ้นั่นนะคล้องไอ้ท้ายอ่างไอ้กูท่องนะครับก็บ่รู้จักชื่อมันชื่อคล้องหยังแต่มื้อนี้กะจักสิคือบ่คือครับน้ำมัน ยังไหลแห้งอยู่ครับน้ำมันยังไหลแห้งอยู่แต่กะ จักได้แต่มันได้มาแล้วครับกะลงครับเพื่อมันได้จักตัวสองตัวหรือบ่ได้ก็บ่รู้ครับแต่ตอนนี้ก็ฝ่าห้องตึมต่ำตึมต่ำแล้วครับโอ้ยเป็นจังไดก็บ่รู้ครับคันมาตกปลาแล้วต้องมีอหย่างสักอย่างแล้วครับ <laughs> บ่เป็นหยังครับไป เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนครับตัวนี้ก็สิค่ำแล้วครับไปติดตามรับชมเลยดีกว่าครับว่ามื้อนี้สิมีแต้มให้พี่ๆน้าๆได้รับชมบ่ครับก็ก่อนอื่นที่ผมสิไปตกปลาผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมสุภูทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้โดยดีเสมอมาขอขอบคุณหลายๆเลยครับก็ขอบคุณครับ ถ้าพี่ๆน้าๆท่านใดเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้เป็น คลิปแรกเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำก็ดีครับไปสำหรับมื้อนี้ก็ไปติดตามรับชมนำกันครับว่ามื้อนี้สิจวดบ่ <laughs> หรือสิแห้วก็ไปเบิ่งกันครับไปลุยครับจวด มีตอดอยู่ครับมีตอดแล้ว นั่งอยู่แต่บักโดนมีตอดแล้วครับเริ่มมีตอดแล้ว เอาเริ่มมีตอดแล้วครับ เริ่มมีตอดครับเริ่มมีตอด เริ่มมีตอด เอาไหมเอาไหม ปลาก็กินยากอยู่ครับมัน รู้สึกว่าพื้นบ่ถอนครับเอ้า เว้ยการตะว่าเอามีตอดแล้วครับมีตอดแล้วฟ้าก็ฮ้องบึ้มบึ้มอยู่ครับ สิได้พอโตบ่ เริ่มตอดแล้วครับเริ่มตอดแล้วเริ่มตอดแล้ว แม่น้ำคือแห้งกว่าเก่า รู้สึกว่าน้ำสิแห้งกว่าเก่านะครับนี่ ทุนบ่อยู่เลยเนี่ยทุนยืนบ่อยู่เลย สงสัยฝนตกข้างบนครับ น้ำ แห้งกว่าเก่าได้นี่ ตาย ไปแล้วครับเอา โอ้ย อุ้ย แม่เข็ดบักใหญ่ครับ ตาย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  เข็ดใหญ่อยู่เด้นี่เข็ดใหญ่อยู่เด้นี่ ปลายังเนาะ บ่แม่นอันนั่นแท้ครับนี่บ่แม่น อีแป้งแท้ บ่แม่นกะมังครับเข็ดบ่แม่นกะมังครับ ลมฝน ลมอีกเอาไหมเอาไหมครับ เก็ดบ่แม่นกะมังครับเก็ดบ่แม่น แม่นอีแป้งบ่แม่นอีแป้ง เอาไปแล้วครับเอา ปลาอีหยัง โอ้ย ว้ายล่มก็ล่มไป ตัวอีหยังครับ โอ้ย ปลาตองกายครับโอ้ยตองกายตัวใหญ่คักแท้เด้ ว้ายคือล่มแบบนี้เนาะบาดนี้ สิได้กินบ่เนาะ เฮ้อ ประกอบอันนี้ไว้ก่อนนะ เพื่อฟุก ได้ตักครับ น้ำแห้งกว่าเก่าตัวนี้ ตาย แน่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  ถอนแบบนี้ ไปใส่ละ <laughs> ได้เก็ดขึ้นมาแล้วไปใส่แล้วปลาหยังวะ เก็ดใหญ่อยู่นะ โอ้น้ำ แสดงว่าฝนตกข้างบนครับ น้ำ แห้งกว่าเก่าตัวนี้ มาแม่มาแม่ตัวแรกขึ้นนั่นมาแท้ ปลาหน่อยวะ ล่มก็ล่มบาดนี้ โอ้ย สิได้กินบ่เนาะ บ่คือดอกครับ โอ้ย บ่คือดอกครับ ลมก็สิไป โอ้ย ปลาก็กินอยู่ได้ครับนี่เบิ่งบ่ออกเฉย ขึ้นยามกูแท้ เอ้า มาแต่ไสครับโอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอา มาแล้วครับ มาแล้วครับ กินตอนใดบ่รู้ครับ กินแบบนอนครับ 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 มาแล้วครับ เอาละเว้ย มาจังใดนี่ มาจังใดนี่ มาจังใด มาจังใด โอ้ยมั่วเลย สิมาเปลี่ยนเหยื่อครับสิมาเปลี่ยนเหยื่อสิมาเปลี่ยนเหยื่อครับ สิมาเปลี่ยนเหยื่อครับ สิมาเปลี่ยนเหยื่อเข้าป่าแล้วครับเข้าป่าแล้ว เข้าป่าแล้วตาย ตาย เข้าป่าครับเข้าป่า ป่าเข้าป่า โอ้ยสายหน่อยครับสายหน่อย สายหน่อยครับสายหน่อย เข้าป่าครับเข้าป่า เข้าป่าครับโอ้ย ตาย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  โอ้ย บ่ได้อยู่ดอกครับตัวนี้เขาป่าครับ โอ้ยออกมาออกมาอย่าเข้าป่า ออกมาออกมาออกมา ออกมา ออกมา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  ออกมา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  ออกมาอย่าเข้าป่า ออกมาออกมาออกมา ปลาเอียง อู้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ อุ้ย ปลายังวะ โอ้ นกเขาใหญ่ครับ นกเขาใหญ่ นกเขาใหญ่ครับ เขาใหญ่ครับ นกเขาใหญ่ โอ้โห มาจังไดก็บ่รู้ กินตอนนี้นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ย มาแล้วครับ นกเขาใหญ่ ชิบหายแล้ว มาแล้วครับ <coughs> มาสิไอ้ ขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อด้วยครับนี่ ว่าสิมาขึ้นเปลี่ยนเหยื่อ ไปว่าอยู่ปลามันตอดอยู่ครับ แต่มันเบิ่งบ่ออกครับ มันไอ้ล่มครับ ค่อยเล่นครับ 8 ปอนด์ครับ 8 ปอนด์ 8 ปอนด์ เบ็ดเบอร์ 0.8 ครับ เบ็ดเบอร์ 0.8 ครับ 0.8 ครับ 0.8 ครับ นกเขาใหญ่ โอ้ย อย่าเด้อ อย่าขาดเด้อ ความหวังหมู่บ้านนี่ อย่าขาดเด้อ ความหวังหมู่บ้านนี่นี่ โอ้ย ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ความหวังหมู่บ้านนี่เนี่ย ความหวังหมู่บ้านนี่นี่ ความหวังหมู่บ้านนี่นี่ ความหวังหมู่บ้าน ความหวังหมู่บ้านนี่นี่ ความหวังหมู่บ้าน ความหวังหมู่บ้าน สุดยอด มาแบบฟุกๆ ครับ มาแบบฟุกๆ เฮ้ย ฟุกก็เป็นแต้มครับ โอ้โห น่าจะไซส์โลกว่าแล้วครับ มาแล้วครับ มาแบบฟุกๆ โอ้ย มาแล้วครับนี่ มาแล้วครับ มาแบบฟุกๆ น่าจะโลกว่าอยู่ครับ นกเขาครับ ตัวที่ได้เกล็ดแล้วครับ เห็นแล้ว นี่ ร่องรอยเกล็ดที่หลุดครับ สองเกล็ด นี่นะครับ ตัวที่ได้เกล็ดแล้วครับนี่ มากินคือเก่าครับ โอเคครับ ได้มาแบบฟลุกๆ เอา ฟลุกก็เป็นแต้มคือเก่าแหละครับ มา ต่ออีกครับ ต่ออีก ฝนบ่ตก เผื่อมันมีคุ มาครับ มาครับ โอ้ย ได้แบบงงๆ ได้แบบงงๆ ครับ แบบงงก็เอาคือกันครับ เป็นแต้มคือกัน แต่ก็รู้อยู่ครับว่าปลามันกิน ทุ่นมันขยับอยู่ครับ แต่มันคลื่นแล้วก็มันล่มครับ มันเลยบ่รู้ว่าสิเอาขึ้นเปลี่ยนเหยื่อครับ ได้ฟุกฟุก ฟุกก็เอา เอา มีตอดครับ มีตอดอยู่ครับ มีตอดอยู่ครับนี่ แต่ว่าเบิ่งบ่ออกครับนี่ มีตอดอยู่ครับ สิเอาแบบฟุกๆ คือเก่าแหละครับ โอ้ไปแล้วครับเอานี่แหละครับ ปลาอีหยังบาดนี้ ปลาอีหยังบาดนี้ ว้าย วัดแห้งโพด ปะ <laughs> ขาดครับขาดวัดแห้งโพดวัดแห้งโพด ครับตอนนี้ เศร้าลม ปลาก็เศร้ากิน ปลาก็หายไปเลยครับ ก็บ่กินเลยอหย่างวะ ตอนล่มๆคือปลาคือกินดี เฮ้ย ตอนนี้ก็เศร้าล่มแล้วครับ ปลาก็บ่กินบัดนี้ ครับตอนนี้ก็นิ่งเลยครับ ตั้งแต่ได้ตัวแรกมา แล้วก็มีขาดไปตัวหนึ่งแล้วก็ บ่มีแตะเลยครับ ปลาหน่อยบ่เข้าเลยครับมื้อนี้ แปลกมากเลย ปกติไอ้กะมังบ่น่าพลาดครับ ปลาหน่อยบ่เข้าเลยครับ หายล่มแล้วก็นิ่งไปเลยครับบ่มีแตะบ่มีมากินเลย บ่มีมาตอดเลย กะสักหน่อยก็สิได้กลับแล้วครับ สิหมดเวลาแล้วครับ มาอีกแล้วครับบ่ได้เปิดกล้องครับ มาอีกแล้วครับ บ่ได้เปิดกล้องครับ บ่ได้เปิดกล้องครับโอ้ พ่อบ่ได้เปิดกล้องออกมาโลด มาอีกแล้วครับ มาหายไปตั้งโดนครับบ่เปิดกล้องบ่ได้เปิดกล้องครับ โอ้ใส่เก้าครับใส่เกือบซ้ำเก้าพุ่นแล้วครับ ฝูงเลยครับฝูง ก็ว่าอยู่ป่าหน่อยคือบ่เข้า ครับ คงสิเป็น โอ้ยคงสิเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ คงสิปิด ได้บ่ได้ก็คงสิเลิกซ้ำนี่ครับ ว่าค่ำแล้วหมดเวลาแล้ว โอ้ ปลาหน่อยบ่เข้าครับ ว่าอยู่ปลาหน่อยคือบ่เข้า อู้อีกำครับอีกำบ่แม่นอันนั้นครับอีกำอีกำครับอีกำ กำครับ อีกำครับอีกำ อีกำบ่เนี่ยโอ้อีกำครับอีกำ ปากกาครับปากกา บ่แม่นปลาไอ้เนี่ย บ่แม่นปลาไอ้ นกเขาครับ เฮ้ยมันครับมัน ได้แบบฟุกๆตลอดเลย <laughs> แบบฟุกก็เอาครับแบบฟุกก็เอาคือเก่าละ ฟุกก็เอาคือเก่าละ ก็เอาคือเก่าละครับ ฟุกก็เอาคือเก่า ปลาฟุกปลาเนี่ยดอก เข้าไป แรงดีมากๆเลยครับ ปลานี่ ปลากาครับ โอ้ สมพ่อปลาหน่อยมันบ่เข้าครับ นี่ปลาใหญ่เข้า ปลาหน่อยบ่เข้าเลย บ่กล้างัดครับ คันก็อ่อนๆนี่ เดี๋ยวคันระเบิด เดี๋ยวคันระเบิดเอา สิเล่นฮอดคำกับคำตัวละครับ มันสิคำกับคำตัว มากันนะ ปิดกล้องไปแป๊บหนึ่งครับ ดึงไปเลย ตอนเปิดกล้องอยู่ก็บ่กิน ปิดกล้องไปแป๊บเดียว มาขึ้นเถาะ อือหืออือหืออือหือ อือหือ มาเฮ้ย อย่าดื้อปานนั้น อย่าดื้อปานนั้น เฮ้ยอย่าเข้าป่าเด้ เข้าป่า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  ขึ้นทำไม โอ้ยคือบ่ได้ใหญ่ปานใดดอกครับแต่มันแห้งดีครับปลานี่ ปลานี่แห้งดีครับ ใส่โล่นี่ละโล่นิดๆนี่แหละ บ่ปานใดดอก บ่ปานใดดอกแต่ว่าแห้งดีครับ ปลาอันนี้ทำไมมันแรงดีจังโอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าปลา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  ปลาน้อยเงียบแต่ปลามีแต่ปลาใหญ่เข้าตัวนี่ โอ้ยแต่หมดเวลาแล้วครับ คงสิพอส่ำนี้ละ เข้าปากเด้อครับเข้าปากเด้อ เข้าเต็มปากเด้อเต็มปากเลยเหยื่อสายฟ้าเด้อครับ เหยื่อสายฟ้ากินทุกปลานะปลาใหญ่ก็กินนะ มา เสร็จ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 ห่วยไปอีกก๊อกหนึ่งบ่ เถยเสา พอแล้ว ยอมเสียเถอะ เจ้า กระดำเฮ้ย ยอมเสียเถอะเจ้ากระดำ ยอมเสียเถอะ ยอมให้ข้าเสียเถอะโอ้ยไม่ยอมว่ะ ยอมเสียเถอะ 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 ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ย ไม่ยอมเว้ย ไม่ยอมเว้ย แรงดีชิบหาย มาพอแล้วล่ะเฮ้ย ยังไปอีกอ่ะ อีกก๊อก อีกก๊อกสาม <laughs> ไม่ยอมเว้ย มาพอแล้วจะเก่งแค่นั้นนี่ มึงจะเก่งแค่นี้ อู้ <laughs> ยังมีโดดออกอีก โดดออกอีกตาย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 เรียบร้อยเรียบร้อยเกี่ยวอันนั้นเกี่ยวโอ้ เกือบไป โอ้ยเกือบไปครับ โอ้ยตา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 ย เกือบเกือบเกือบ สุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้ยเกือบไปครับ เบ็ดเกี่ยว ไอเนี่ย เบ็ดตัวหนึ่งมาเกี่ยวไอ้สวิง ดีที่มันขาดไปครับดีที่เบ็ดขาดไป เฮ้ยเกือบไปเกือบไป มาแล้วครับมือนี้2แต้มครับแต่แต้มสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ เอาออกไปเลยครับเดี๋ยวโดดน้ำไปไม่ได้กิน มาแล้วครับอันนี้กาดำครับกาดำ น่าจะใส่โล่ครับโล่นิดๆนะครับโล่นิดๆมา เยี่ยมครับ พอสำนี้แหละครับวันนี้ ครับก็สำหรับมื้อนี้ก็คงสีสมมาพาควรแล้วครับกับหมดเวลาแล้วครับถือว่าประสบความสำเร็จอะไรประสบความสำเร็จแบบฟุกๆกับตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งกับแบบฟุกๆกับบ่เป็นหยังครับบ่แม่นฟุกดอกกับฝีมือคือเก่าแล้วครับ <laughs> ฝีมือคือเก่าแล้วครับก็โอ้ยเหยื่อสายฟ้าครับบ่แม่นแค่ปลาเล็กเด้อกินบาดนี้ <laughs> ปลาใหญ่ก็กินอยู่เด้อ <laughs> ครับก็โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดประสบความสำเร็จครับ ครับก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับว่า สิได้ประมาณจักโล ผลงานครับ โอ้มันนี่ก็ ไอ้ นกเขานี่น่าสิได้โลกว่าพุ่นละครับ ไอ้ปลากา ก็น้ำนาสี โลนิดๆครับโลนิดๆปลาไอ้นี่น่าสิโลพุ่นละเกือบโลครึ่งพุ่นละครับปลาไอ้นกเขาครับคลิปนี้ก็คงสิลำลากันเพียงส่ำนี้ครับครับก็อย่าลืมนะครับ <laughs> สำหรับเหยื่อสายฟ้าครับขวัญใจปลาเล็กครับเหยื่อสายฟ้าครับก็ยังมี จำหน่ายอยู่เลยครับก็บ่เป็นหยังครับผมบ่ซีเรียสปานใดครับบ่ มีคนซื้อผมก็ใส่เองครับใส่เองใส่เองคือเก่าครับเฮ็ดเองใส่เองครับบ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าพี่ๆน้าๆสนใจสิเอาไปลองเบิ่งครับก็ผมก็บ่ได้การันตีว่าปลากินหรือบ่กิน กันเหยื่อดีส่ำใด มันบ่มีปลามันก็บ่กินคือเก่าแหละครับ <laughs> ก็เพื่อเป็น นี่ก็เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งกับเพื่อเบื่อเหยื่ออื่นแล้วเพื่อได้ปลาหลายแล้วอยากได้ปลาน้อยนะเพื่ออยากได้ปลาน้อยเอามาทอดกับ เหยื่อสายฟ้าครับขวัญใจปลาเล็กแต่มื้อนี้บ่เล็กเด้อครับมื้อนี้บ่เล็กเด้อครับใส่โลขึ้นครับมา โอเคครับเจอกันครั้งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ <laughs> เยี่ยม